เปิดเบรกเกอร์ขึ้นแล้ว มีไฟโชว์เลยครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ผมช่างแสงนะครับ วันนี้สิพาพี่น้องมา ตรวจเช็ค โซลาร์เซลล์ครับผมไฟโซลาร์เซลล์มันบ่ขึ้นเพิ่นว่า ไปเบิ่งด้านในครับผมพี่น้อง ว่ามันเป็นนำหยังเนาะครับผม เปิดเบรกเกอร์ขึ้นแล้ว มีไฟโชว์เลยครับผม ขั้นแรกเขาก็ต้องเช็คเบิ่งว่า มีไฟเข้ามาเลี้ยงบ่เนาะครับผมสายนี่ สายคู่นี้นะครับผมบวกลบ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม ปรับไฟไปตรงที่ ดี ซี โวลต์นะครับผมตรงนี้ จำเข้าไปเลยครับผมนี่ จึ๊บ อ่ามันจะขึ้นมาเนาะครับผม เงียบจีรีครับผมพี่น้อง บ่มีไฟมาเลี้ยงนะครับผม ฉะนั้นเราก็ต้องหาสาเหตุนะครับผม ว่าแต่ละแผงนะครับผมว่ามีไฟมาเลี้ยงมาบ่ ตรงนี้นะครับผมพี่น้องเป็น โยโย่เนาะครับผม ขอต่อก็ยังมันหลุด อ๋อ นี่จังมัน มันน่าจะใหม่นะครับผมพี่น้อง เพราะว่าขอต่อมันสิเป็นแบบนี้นะครับผม มันจะบ่ใหม่นะครับผม นี่ข้อต่อใหม่ตัวนี้ครับผม เดี๋ยวถอดออกมาเปลี่ยนใหม่ครับผม อะไรมีวะเนาะ มันถอดบ่ได้พี่น้องเอ้ยมันใหม่ละ ดำปีเลย มื้อนี้ผมบ่ได้เอาอะไรอัน ของโซลาร์เซลล์มานะครับผมผมติดต่อตรงเลยพี่น้อง ให้เพิ่นใส่งานไปก่อนนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมสิจัดการ เอาคีมตัดแล้วก็ติดต่อตรงให้เพิ่นนะครับผมพันประเทศไว้ นี่ต่อมัดแบบนี้เลยครับผมพี่น้อง <laughs> บ่ได้เอาข้อต่อโซลาร์เซลล์มาครับผมพี่น้อง ข้อต่อ เอ็ม ซี โฟร์ นะครับผมซื้อมัน เดี๋ยวเอาไปเทปพันให้เพิ่นเนาะครับผม ต่อเสร็จแล้วนะครับผม มาลองวัดไฟเบิ่งนะครับผมพี่น้อง ปรับโอห์มไปตรงที่ ดี ซี โวลต์หม่องเก่าครับผม เดี๋ยวก็ เอา ขั้วบวกขั้วลบจิ้มไปหม่องเก่าครับผม นี่มือเดียวพี่น้องไอ้ จิ้มไปหวานที่มีไฟขัดขึ้นมาเนาะครับผม อ้าวไฟมาครับผม หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเก้าโวลต์นะครับผม โอเคครับผมเข่าทางครับผม ซับเบเกอร์บ้างพี่น้อง ซับเบเกอร์บ้างครับผมว่าไฟที่ขึ้นหนีมาเนาะครับผม ไฟมาแล้วครับผม เย่เห็นไหม โอเคครับผม ปั๊มน่าจะทำงานนะครับ โอเคผ่านครับผม เย่เย่เย่ น้ำไหลบ่
ไฟแดงบ่ครับ
มันทำงานเหรอเด้
ทำงานแล้วบ่
แมน
ทำงานแล้วก็ต้องแต่มันกูกลากลากนี่ละ
อืม โอเคครับผมสำหรับ
เออมาแล้ว
มือนี้นะครับผม นี่น้ำไหลแล้วพี่น้องเพิ่นอุดไว้แบบนี้เนาะครับผมนี่ เย่ได้การครับผมมือนี้ อ่าครับผมสำหรับ มือนี้นะครับผม วิธีการตรวจเช็คไฟโซลาร์เซลล์นะครับผมไฟแดงบ่ขึ้นเลยครับผมมิดจีรีนะครับผม ผลปรากฏว่า ก็ต่อ เอ็ม ซี โฟร์ ใหม่นะครับผม ผมก็ได้ต่อตรงเข้าไป <laughs> แล้วนะครับผมเสร็จนะครับผมเดี๋ยวสิมือรุ่นกติหามา ต่อให้เพื่อนใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม อ่า ตรวจเช็คตรวจสอบไฟโซลาร์เซลล์นะครับผมเป็นปั๊มน้ำบาดาลนะครับผม ที่ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องของเราด้วยครับ รับคลิปนี้สวัสดีครับ